เอาแล้ว เร็วเร็วเอา
เอาไหมวางไหม
วางไหมวางไหม เอาเร็วเร็วกองเชียร์กองเชียร์ เอาดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่เอาดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ เอาวางที่ตาวางที่ตา
ทำอีกทำอีกทำอีก
เอาเร็วเร็วเอาเร็ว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  เร็ว จะได้ละ ลงไหม อย่าให้ตัวพื้นนะขนมอย่าให้ตัวพื้น จะมีใครได้กินหรือเปล่าเนี่ย
โตโตขยับออกมาเลยกัน
เฮ้ยผู้ผาจะได้ผู้ผาจะได้ ผาผากระพริบตาผา
เอา
เฟิร์สสู้เฟิร์ส
ว่าทำมันไม่ได้นะเข้าปากเลย